สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่บ้านดอนวัวกันแล้วนะคะ เราก็ไปดูกันว่าข้างในมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้าง ไปกันเลย
ไปกันเลย
ของ CPF เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นสามเสาหลักสู่ความยั่งยืนเนาะคือสังคมพึ่งตนอาหารมั่นคง แล้วก็ดินน้ำป่าคงอยู่ ในธีมของบ้านดอนวัว หรือศูนย์เรียนรู้ตรงเนี้ยจะอยู่ภายใต้เสาที่หนึ่งคือเสาสังคมพึ่งตน ภายใต้โครงการรวมที่ใช้ชื่อว่าสร้างสารสุขวิถีชุมชนสร้างก็นี่แหละ สร้างอาชีพเสริมรายได้ สานก็คือสานในเรื่องของสิ่งที่เขาต้องการประสานกันแล้วก็สืบสานไปสุขก็คือทำให้เขามีความสุขจากโครงการด้านความยั่งยืนที่เราไปช่วยเขาทำวิถีชุมชนก็คือว่าเราต้องทำโครงการให้มันสอดคล้องกันกับวิถีชีวิตของชุมชนชุมชนนั้นๆ โครงการที่เราทำต้องเป็นโครงการที่ยั่งยืน สามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับชุมชนได้ แก้ไขปัญหาให้เขาได้ ไม่ใช่โครงการที่พวกเราอยากทำนะ ต้องเป็นโครงการที่ชุมชนอยากให้เกิดขึ้น เดิมทีก่อนที่จะต้องเริ่มโครงการอะเราต้องเข้าไปสานเสวนาชุมชนก่อนว่าเขามีปัญหาอะไรยังไง เขาอยากให้มันเกิดอะไรขึ้น เขามีความฝันยังไง ทุกคนมีความฝัน แต่การที่รับฟังในเรื่องประเด็นของความฝันเขาอะมันแอบเอามาคิดแล้วว่าเราอะสามารถวางแผนในอนาคตแล้วเรื่องของปัจจัยต่างๆ ที่มันเป็นทรัพยากรต่างๆ ที่จะช่วยให้เขาสำเร็จตามความฝันของเขาได้อะแล้วมันตรงประเด็นกับของเขาเท่าที่เราสามารถช่วยได้นะ เราจะทำอะไรได้บ้าง แต่สิ่งที่มันค่อยๆก้าวมาขึ้นมาจะถึงเป็นแบบเนี้ยมันก็จะมาจากสิ่งที่เราเริ่มสานเสวนาชุมชนเหมือนที่เราได้เจอกันครั้งแรกอย่างเงี้ย เราก็ได้รับฟังแลกเปลี่ยนกันเยอะๆเพื่อที่เราจะได้เก็บข้อมูลมาวิเคราะห์ว่า พวกเราจะเดินโครงการต่อยังไง ถึงจะให้เกิดแบบที่เราเห็นของบ้านดอนวัวแบบเนี้ยได้
สวัสดีค่ะ หนูมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะคะ วันนี้หนูก็จะอยากได้ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงบ้านดอนวัวค่ะ ขอเชิญพี่สองคนแนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ อรวรรณโชติชื่นนะคะ มาจากศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านดอนวัวค่ะ เป็นสมาชิกศูนย์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวิบูลย์รุชทึกนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านดอนวัว และก็เป็นประธานศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านดอนวัวแห่งนี้ครับ
ค่ะ หนูขอ รายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นมาแล้วก็จุดเริ่มต้นของการทำบ้านดอนวัวหน่อยได้ไหมคะ
ครับได้ครับ แรกเริ่มนะครับเนาะที่ดอนวัวแห่งนี้นะครับผมเล็งเห็นว่าจะพัฒนาเรื่องอะไรผมก็ตอบโจทย์ตรงที่ว่าเราเป็นเกษตรกรรมนะครับในชุมชนนี้เป็นเกษตรกรรมประมาณ70%นะครับที่เหลือก็จะเป็นภาคอาชีพอื่นๆนะครับ ใน 70% นี้เป็นส่วนใหญ่จะทำนาทำสวนทำไร่นะครับแล้วก็กิจกรรมที่เขาทำก็คือปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับเราจะแก้ปัญหาเรื่องของสารเคมีอย่างไรนะครับก็เลยมาตอบโจทย์ว่าตรงนี้เป็นที่สาธารณะ14 ไร่กับ2งานนะครับก็คุยกับคณะกรรมการหมู่บ้านว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับมีผู้ทำกินอยู่ประมาณ1รายหรือ2รายแล้วก็มาขออนุญาตนะครับเอามาใช้ประโยชน์ให้กับชุมชนนะครับเดิมเขาก็จะเวียนกันทำนะครับคนที่ทำต่อเนื่องไปตอนหลังมาก็ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับในการที่จะทำเป็นลานตากผลิตผลทางการเกษตรครับ2มาเป็นอาคารสำหรับเก็บผลิตผลทางการเกษตรด้วยงบประมาณของ SML นะครับ พอหลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็เล็งเห็นว่าถ้าแก้ปัญหาตรงนี้ยังได้แค่ผลผลิตทางการเกษตรลองมารวมกลุ่มกันดูว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างซึ่งจะลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนนะครับก็เลยมาลงกันที่ว่าเราน่าจะทำเป็น เกษตรรวมกลุ่มในการปลูกพืชนะครับแล้วก็ผัก ตอนแรกก็รวมกลุ่มกันได้ประมาณ7รายนะครับพอหลังจากนั้นก็มีสมาชิกเพิ่มมาเป็น12รายนะครับพอปี 2558 นะครับโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงให้สมเด็จพระเทพเป็นตัวแทนนะครับ ในการนำโครงการดีๆเนี่ยมาให้แก่ชุมชนแล้วก็ได้ความรู้จากสำนักพระราชวังเสร็จแล้วก็กลับมาคุยกับชาวบ้านรวบรวมชาวบ้านได้30ครัวเรือนนะครับแล้วก็มาอบรมที่ศูนย์แห่งนี้แหละแล้วก็ทุกวันอาทิตย์เราจะห่อข้าวมานั่งกินแล้วก็มาดูวิดีโอเสร็จแล้วดูวิดีโอแล้วก็ มาดูว่าของดีๆจาก ที่ต่างๆทั่วประเทศเสร็จแล้วเรามาตกผลึกกันว่า พอเห็นแล้วเราจะกลับมาพัฒนาชุมชนยังไง สุดท้ายก็เป็นโครงการว่าเราจะทำอะไรในชุมชน
ค่ะเราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับที่มาแล้วก็จุดเริ่มต้นนะคะกว่าจะได้รวบรวมกันเป็นชุมชนบ้านดอนบัวนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ
ก็จะขอกล่าวในเรื่องของวัตถุประสงค์เป้าหมายของโครงการนะคะ จากที่ท่านผู้ใหญ่ได้กล่าวไว้ในเรื่องของการเสริมสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะโดยการรวบรวมสมาชิก ตอนนี้เราได้ทั้งหมด 30 ครัวเรือนนะคะ แน่นอนค่ะวัตถุประสงค์หลักของเราเนี่ยเราต้องเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน เพิ่มอาชีพสร้างอาชีพ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยต้องดำเนินการตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง โดยการลดใช้สารเคมีนะคะ จากการปลูกพืชเพาะปลูกแล้วก็เลี้ยงสัตว์ เรียกว่าไร่นาสวนผสมนะคะ แล้วก็สร้างเป็นฐานเรียนรู้ ของที่นี่ทั้งหมดเนี่ยตอนแรกเนี่ยเรามีฐานการเรียนรู้อยู่ที่ 5 ฐาน ณ ปัจจุบันเนี่ยเรามี 20 กว่าฐานแล้ว ซึ่งจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีคนเข้ามาศึกษาเรียนรู้เป็นจำนวนมากเนี่ยเป้าหมายสำคัญของเราที่เราต้องการคือสร้างอาชีพสร้างรายได้ก็คือให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้จากการ ผลิตเพื่อใช้และก็จำหน่ายนะคะ โดย ผลผลิตทางการเกษตรของเราส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพืชปลอดสารพิษทั้งหมดนะคะ โดยเฉพาะ กล้วยนะคะ กล้วยเนี่ยซึ่งที่เป็นวัตถุดิบหลักก็จะกลายมาเป็นแปรรูป ซึ่งตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์แปรรูปเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ปลอดสารพิษ 100% นะคะ ซึ่งมีการจำหน่ายอยู่ที่นี่ แล้วก็เป็นรายได้หลักที่เกษตรกรเนี่ย ให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณพี่อรวรรณแล้วก็ผู้ใหญ่วิบูลย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ความรู้อย่างครบถ้วนเกี่ยวกับชุมชนบ้านวัดดอนวัวค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ กิจกรรมวันนี้ของพวกเราเสร็จสิ้นกันแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่มีใครบ๊ายบายด้วยเลยอะ
ที่วันนี้นะคะ กิจกรรมของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราไปช่วยชาวบ้านลอกคลองน้ำมา แล้วก็มีการปลูกต้นไม้ปลูกป่าได้สัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วบ๊ายบาย
เอาใหม่ สรุปกิจกรรมวันนี้นะคะใน ที่เรามาศูนย์การเรียนรู้แหล่งเศรษฐกิจพอเพียงที่ชุมชนบ้านดอนบัวนะคะ ได้มีการขุดลอกคลองน้ำปลูกต้นไม้นะคะ ตัดหญ้า เก็บขยะช่วยเหลือชุมชนกันในวันนี้นะคะ และได้รับความรู้จากผู้ใหญ่บ้านและพี่ๆจาก CPF นะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ของพวกเราก็จบลงแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย